ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และอีกหนึ่งช่องทางการติดต่อ ไลน์ แอด INBLACK เติมเกม ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับโอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบเลยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสาม โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของคลิปนี้นะครับจะทำการพูดถึงนักเตะแพ็คใหม่ที่เพิ่งถูกเพิ่มเข้ามาทุกคนก็มาทำการสอนอัพค่าพลังให้เลยกันนะครับ ก็มาดูเลยกันนะครับว่าจะมีใครค่าพลังตันเท่าไหร่กันบ้าง หรือว่าอัพยังไงกันบ้างจะได้ค่าพลังโหดที่สุดกำลังการรับชมในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ แล้วก็ขอฝากไว้อีกเช่นเคยนะครับ ครบ หนึ่งแสน Subscribe บน YouTube กิจกรรมแจก ไอ ดี ตามไปที่นี่เลย ร้านขาย ไอ ดี eFootball อีสานบ้าเปสรับซื้อและขาย ไอ ดี ราคาถูก มีตั้งแต่หลักสิบไปจนหลักพันที่สำคัญผ่อนได้ทุกราคาเลยนะครับ แล้วก็จะมีกิจกรรมแจก ไอ ดี ทุกๆ สี่ วันนะทุกคนใครสนใจก็อย่าลืมตามไปนะครับ ร้านขาย ไอ ดี อีสานบ้าเปสอย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้คือทำการพูดถึงนักเตะแพ็คใหม่ที่เพิ่งถูกเพิ่มเข้ามาในส่วนของวันนี้นะครับนั่นก็คือแพ็คของราชาชุดขาวเรอัลมาดริดนั่นเองนะครับก็เพิ่งถูกเพิ่มเข้ามาวันนี้ เก้าโมงเช้าที่ผ่านมาเลยนะครับมีมาทั้งหมด แปด คนเลยด้วยกันนะครับนำทัพโดยจูดเบลลิงแฮมนะทุกคนวินิซิอุสจูเนียร์นะครับดาวิดอาราบาคามาเวนกาดานี่คาบาคาวนะครับโจเซลูบราฮิมดิอาสแล้วก็ลูคัสบาสเกวสนั่นเองนะครับ ก็มาดูเลยกันนะครับว่าจะมีใครค่าพลังตันเท่าไหร่กันบ้างทุกคนเริ่มที่คนแรกนะครับเป็นในส่วนของวินิซิอุสจูเนียร์คนมาตำแหน่งของปีกซ้ายนะครับค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบแปด นะครับแล้วก็เหลือแต้มอัพ playstyle หนึ่งแต้มนะครับ ต่อมาคนที่สองเป็นคามาเวนก้ามาตำแหน่งของกองกลาง ซี เอ็ม เอฟ นะครับค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบห้า และก็เหลือแต้มอัพ playstyle หนึ่งแต้มเช่นกันนะครับ คนต่อมาเป็นจูดเบลลิงแฮมทุกคนมาตำแหน่งของกองกลาง ซี เอ็ม เอฟ นะครับค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบแปด แต่ว่าไม่เหลือแต้มอัพ playstyle นะทุกคน และต่อมาเป็นโจเซลูนะครับมาตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้านะครับค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบหกครับทุกคนแล้วก็เหลือแต้มอัพ playstyle หนึ่งแต้มนั่นเองนะครับ และต่อมาคนที่ห้าเป็นดาวิดอาราบาทุกคนเป็นนักเตะที่ค่าพลังเยอะที่สุดในแพ็คนี้นะครับ ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบเก้าคนแต่ว่าไม่เหลือแต้มไม่อัพ playstyle นะครับ และต่อมาเป็นแบ็คขวาอย่างลูคัสบาสเกวสทุกคนค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบห้า แล้วก็เหลือแต้มอัพ playstyle หนึ่งแต้มนะครับ คนต่อมาเป็นดานี่คาวาคาวนะครับมาตำแหน่งของแบ็คขวาเช่นกันครับทุกคนค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบห้า แล้วก็เหลือแต้มอัพ playstyle หนึ่งแต้มเช่นกันนะครับปิดท้ายด้วยบราฮิมดีอาร์ตนะครับมาตำแหน่งของกองกลางตัวรุกครับทุกคน ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบหก นะครับ แต่ว่าไม่เหลือแต้มไม่อัพ play style นั่นเองนะครับ ประมาณนี้ทุกคนสำหรับแพ็คของเรอัลมาดริดที่เพิ่งถูกเพิ่มเข้ามาวันนี้นะครับ เปิดได้ทั้งหมด สาม ครั้งเหมือนเดิมทุกคนเปิดได้ใครกันแล้วบ้างลงคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถอัพตามที่ผมได้เรียงไปได้เลยนะครับ จะได้ค่าพลังที่โหดที่สุดและสูงที่สุดอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยเลยกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.